นี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
Hey yo what's up วันนี้ก็อยู่กับผม AKA POPEYE นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับเว็บ IMIWinR ที่เราคุ้นเคยกันนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมค่าย พี จี Soft นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผม ผมก็มีกลุ่มมาแนะนำครับ ชื่อกลุ่มว่า Bonus Time นั่นเองครับผม เป็นกลุ่มที่จะบอกช่วงเวลาของ Bonus Time นะครับว่ามีช่วงไหนบ้าง อะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Bonus Time เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ปิ้ง นี่ตามนี้เลยทุกคน อ่ะ เราก็จะมาลุยในตัวเกมของค่าย พี จี Soft กันนะครับผม รอสักครู่นะครับ นี่นะครับในตัวเกม พี จี Soft ก็มีเกมให้เลือกเยอะเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Circus Delight นะครับผม ผมออกสำเนียงถูกไม่ถูกไม่รู้นะ มันเป็นเกม เอ่อ คณะละครสัตว์นะครับผม Circus Delight หาแป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะนี่เกมนี้เลยครับผม เกมนี้เลยนะครับ คณะละครสัตว์นะครับผม มาเราก็มาลุยกันเลย นี่นะครับผม Circus Delight ใช่เปล่า ใช่เปล่าไม่รู้นะ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ มามาเริ่มกันเลยทุกคน ลุย อ่านะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูอัตราการจ่ายเงินกันนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะการจ่ายเงินนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับผม เกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ มา แล้วก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
Okay.
แล้วก็คนที่มีภาระด้านการเงินไม่ควรเล่นหรือทำตามนะครับผม ผมจะเริ่มที่เบ็ดยี่สิบ บาทนะครับผม มา ผมจะเริ่มที่เบ็ดยี่สิบ บาทยาวเลยนะครับ ผมมีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ อ่า แล้วก็คนที่มีภาระด้านการเงินไม่ควรเล่นนะ ไม่ควรเล่นหรือทำตามนะครับผม รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ อ่า คลิปนี้ผมก็ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม มาครับ เราจะให้มันหมุนออโต้สัก สามสิบ รอบนะครับผม ลุยเลยครับ รอบแรกไม่เกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะสิบมาเนี่ยยาวไปครับผมจังหวะนี้ เออ นั่นแหละเค จะให้มันหมุนออโต้ไปยาวครับ มาดูกันครับใน สามสิบ รอบนี้เราจะได้เราจะได้กันกี่บาทนะครับผม
Okay.
อ่า รอบแรกไปเรื่อยๆ มาไม่เอ่ย เออ เออ นั่นแหละ โอ้โห scatter เฮ้ย scatter ลง ลงไหม ลงไหม โอ้โห ไม่ลง ลงไหมเอ่ย ลงไหม โอ้โอ้ไม่เป็นไรฮะ เออ นั่นแหละ วายไปช่องที่สอง สิบมาต่อ อือหือ ไปยาว ยาวไป เออ นั่นแหละ เก้ากับคิว ยาวไปนะครับผม คณะละครสัตว์ scatter จะลงมาไหมครับ ไม่ลงว่ะทุกคน อะไรวะนะ scatter อีกแล้ว ลงมาปะเนี่ย โอ้โห เหลืออีกสามรอบนะครับผม เกมก็สวยดีนะครับผม ที่เขาทำมาก็สวยดีนะฮะ มีเอฟฟงเอฟเฟกอะไรก็สวยนะครับผม ยาวไหมฮะ เออ นั่นแหละ เออ สิบ อือหือ bet ยี่สิบทุกคน เออ scatter โอ้โห อะไรวะนะ มา ให้มันหมุนสักสามสิบรอบเหมือนเดิม หมุน auto มาเด มาเด ก็มาดิครับ เอาเด ก็มาเด เออ มาต่อไหม ยาวไปครับ ยาวไป อืม นั่นแหละ เออ นั่นแหละ สวย เออ สิบ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ เออ สิบ นั่นแหละ ยาวครับ ยาว เก้ามาต่อ เกมนี้ถ้าได้แล้วควรเลิกนะครับผม ดูมันเผาเงินไปผมสักเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะเหลือเก้าร้อยบาทอะ มันเผาเงินไปโคตรเยอะเลย ได้แล้วควรเลิกนะครับ อย่าไปแบบ
Okay.
อย่าไปโลกนะครับผม ได้แล้วควรเลิกนะ เกมนี้จริงๆ เหลืออีกสี่ อีกสามรอบสุดท้าย เออ อื้อหือ รอบสุดท้ายว่ะทุกคน โอ้โห ไม่มา bet ยี่สิบกู bet ยี่สิบกูไม่มา scatter ลงมาดิเฮ้ย เออ นั่นแหละ ลงมาสักทีนะครับผม โอ้โห ก่อนจะลงมาต้องให้ขึ้นอารมณ์นะ ต้องให้ขึ้นเสียงใส่ก่อนจะมานะครับผม โอ้โห จริงๆเลย มาครับ เราจะมาเลือกกันครับผม เออ เอาขวาครับ โอ้ ไอ้เหี้ยตากูน่าจะตรงกลาง โอ้โหคูณห้าคูณสิบสองอยู่ตรงกลางการหมุนอยู่ตรงกลางอะไรวะน่ะ เอออย่างงี้รางวัลก้อนโตสวย รางวัลก้อนโตไปดิทุกคน เออให้มันได้อย่างงี้ดิ รางวัลเมกะเออไหลไปเรื่อยแปดร้อยแล้ว พันหนึ่งถึงปะวะโอ้โหรางวัล super mega นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เออรองเท้ารางวัลก้อนโตอีกแล้วคูณห้านะทุกคน สี่ร้อยบาทนะครับผมรางวัลก้อนโตอย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้ดิ ได้แล้วควรเลิกนะครับผมไม่ควรเล่นต่อนะฮะ
Okay.
อย่าโลกนะครับอย่าโลกเล่นอย่างมีสตินะครับผม มาต่อไหม ขอแตกหน่อย ยังไงวะเนี่ย แตกนะฮะ อีกรอบสุดท้ายแตกหน่อยแตกหน่อย สองพันถึงปะเนี่ยโอ้โหไม่ถึง สองพัน ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทขาดแค่ยี่สิบ บาทก็ถึง สองพัน แล้วเนี่ย อือหือก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนเออเราไม่โลกนะฮะ อย่าไปโลกตามมันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจบน Facebook ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมนะครับอ่า
Okay.
สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชม
No is not enough.